อ่านเรื่องมอมสักสิบนาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมีคำถามนะคะเออคุณครูให้นักเรียนแบ่งกลุ่มเป็นสามกลุ่มนะคะอ่านักเรียนช่วยจับกลุ่มเป็นสามกลุ่มนะลูกนะคะ อ่า แล้วก็ นักเรียนศึกษาด้วยกันนะคะ คุณครูจะมีคำถามนะคะ นักเรียนอ่านสิบนาทีค่ะ อืมเวลาอ่านนะนักเรียนนะนักเรียนต้องมีสมาธินะคะมีสมาธิแล้วก็ นักเรียนต้องกวาดสายตานะคะจากซ้ายไปขวาบนลงล่างนะคะแล้วก็ดูภาพตัว เพ่งดูภาพแล้วก็ตัวอักษรนะคะ การจับดินสอของนักเรียนแล้วก็ปากกาเนี่ยต้องถูกต้องนะคะ อ่า สิบนาทีหมดแล้วนะคะนักเรียนนะคะ อ้าว
ยัง
ค่ะ อ่าเดี๋ยวคุณครูมีคำถามนะคะข้อหนึ่งนะคะตัวละครเรื่องมอมมีใครบ้างใครตอบได้ไหมคะ
หนูค่ะ
อ่าดีมากค่ะมีใครคะ
มีมอมค่ะ
อ่ามีมอม
แล้วก็มีเจ้านายหญิง เจ้านายชายค่ะ
โอ้เก่งมากเลยค่ะ อ้าวตบมือให้เพื่อนเลยค่ะ ต่อไปค่ะ อ่าใครสามารถเล่าเรื่องย่อเรื่องมอมให้คุณครูฟังบ้าง
ค่ะ
โอ้เก่งค่ะ
มอมเป็นสุนัขพันทางตัวหนึ่งอะค่ะที่อาศัยอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งก็ในบ้านหลังนั้นก็จะมี นายผู้ชายแล้วก็มีนายผู้หญิงก็มีลูกมีลูกอยู่คนหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
ก็มอมก็อยู่อย่างมีความสุขในในครอบครัวนั้น
ใช่
แล้วก็วันหนึ่งผ่านไปก็คือเกิดเหตุการณ์สงครามโลกอะค่ะแล้วทำให้นายผู้ชายเนี่ยต้องออกจากบ้านไปไปเป็นทหารนะคะแล้วมอมก็อยู่กับนายผู้หญิงแล้วก็ลูกจนกระทั่งเอ่อเกิดระเบิดลงบ้านของนาย ผู้หญิงอะค่ะก็ทำให้ต้อง นายผู้หญิงก็ตายนะคะมอมก็เฝ้าศพของนายผู้หญิงค่ะแต่ว่าเอ่อ มอมเองก็บาดเจ็บนะคะแล้วก็มอมก็กระเสือกกระสนไปเพราะว่าดินถล่มอะไรลงมาแล้วก็บังร่างของนายผู้หญิงหมดนะคะก็มอมก็กระเสือกกระสนไปตามทางปรากฏว่าไปเจอ เจ้านายคนใหม่ค่ะที่ใจดีเอามอมไปเลี้ยงมอมก็อยู่อย่างสุขสบายในบ้านหลังใหม่แล้วก็พอวันเวลาผ่านไปนะก็เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือมีขโมยเข้าบ้านมอมก็ตั้งใจจะไปจับขโมยแล้วก็ปรากฏว่าแท้จริงแล้วขโมยที่เข้าบ้านคนนั้นคือคือนายผู้ชายมอมจำได้นะคะมอมก็เข้าไปหานายผู้ชายแล้วก็นายผู้ชายก็จำมอมได้นะคะแล้วก็ มอมก็ตั้งใจจะไปอยู่กับนายผู้ชายแต่นายผู้ชายก็บอกว่านายไม่มีอะไรนะก็ตัวนายนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้วเพราะว่า บ้านก็พังหมดแล้วนายผู้หญิงก็ตายหมดแล้วให้ให้มอมอยู่กับนายคนใหม่แต่มอมไม่ยอมมอมขอตามนายผู้ชายไปค่ะ
ค่ะดีมากเลยค่ะทุกคนปรบมือให้เด็กหญิงจานะคะจำเรื่องแม่นยำเลยค่ะคุณครูขอชมนะคะ สุดยอดเลยค่ะนะคะอ่าคำถามต่อไปนะคะ อ่าเราจะนำเรื่องมอมเนี่ยมาประยุกต์ใช้ได้อย่างไรบ้างใครตอบได้คะ เรานำเรื่องมอมมาประยุกต์ใช้ได้อย่างไรบ้างคะ อ่า
หนูตอบได้ค่ะเรื่องของความซื่อสัตย์อะค่ะความซื่อสัตย์ของมอมอะค่ะ
ค่ะเด็ก ค่ะ อืมดีมากค่ะ
ของหนูด้วยค่ะ
อ่า
เอ่อให้เรามีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณค่ะ
พระคุณค่ะค่ะถูกต้องค่ะค่ะคำถามต่อไปนะคะลักษณะเด่นของมอมเนี่ยอ่ามีอะไรบ้างคะลักษณะเด่นดีมากค่ะเด็ก
ตอบได้ค่ะ อ่า
น้ำมนต์วัน
มอมเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีความซื่อสัตย์กตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะคะ
ค่ะค่ะ อีกคำถามหนึ่งนะคะค่ะอ่า ใครบอกข้อคิดของมอมได้บ้างคะ
ตอบได้ค่ะครู
ค่ะดีมากค่ะเด็กหญิงมโนรัตน์
คือมอมเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีความกตัญญูนะคะ แล้วก็มีความซื่อสัตย์มีความจงรักภักดีต่อเจ้านายค่ะ
ค่ะสุดยอดเลยค่ะเด็กหญิงมณีรัตน์ทุกคนในห้องเก่งกันหมดเลยปรบมือให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
วี ดี อาร์ ของเราก็จบนะคะ ทีนี้มาดูนะคะว่าในเนื้อหาตรงนั้นน่ะเราได้รับความรู้นะที่ที่ที่ดิฉันตั้งชื่อรายการว่ารายการดีๆที่ต้องรู้นะคะ ซึ่งก็คือเรื่องพฤติกรรมทางภาษาไทยกับวัตถุประสงค์การสอนนะคะ เมื่อกี้วัตถุประสงค์การสอนนั้นจะเห็นว่าของบลูมนะคะ ของบลูมเนี่ยก็มีพุทธิพิสัย จิตตพิสัย แล้วก็ทักษะพิสัยใช่ไหมคะ พุทธิพิสัยนั้นก็เป็นวัตถุประสงค์ในด้านความรู้นะคะ เป็นการวัดความรู้นะตั้งแต่ เป็นวัดความความคิดนะคะ ความคิดพื้นฐานนะคะ ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนถึงขั้นสูงสุดนะ ก็เป็นความคิดขั้นสูงนะคะ เช่นเริ่มตั้งแต่การรับรู้นะ การเข้าใจ การประยุกต์ใช้ ตรงนี้เป็นขั้นพื้นฐานนะคะ แต่ว่าการวิเคราะห์ การสังเคราะห์ การประเมินค่านั้นน่ะ เป็นความคิด ขั้นที่ ขั้นสูงแล้วนะคะ ทีนี้เราจะรู้อย่างไรว่าเรากำลังใช้ความคิดขั้นไหนกับนักเรียนนะคะ ก็มาดูว่าถ้ารับรู้เนี่ยนะคะ รับรู้ก็ใช้คำว่าบอกใช่ไหม บอกตัวละครได้บอกอะไรได้อย่างอย่างกิจกรรมเมื่อสักครู่นะคะ ถ้าความเข้าใจก็ ก็อาจจะสรุปเรื่องได้นะคะ สรุปเรื่องได้ นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นนำเรื่องความกตัญญูให้นึกว่าเออเรื่องมอมเนี่ยเป็นสัตว์นะยังมีความกตัญญูต่อเจ้าของนะคะ เพราะฉะนั้น เราเป็นมนุษย์เนี่ยก็ควรจะมีความกตัญญูและจะแสดงความกตัญญูต่อคนที่เป็น ผู้มีพระคุณต่อเราอย่างไรนะคะนั่นคือประยุกต์ใช้ทีนี้การวิเคราะห์ก็คืออาจจะแยกแยะ ลักษณะนิสัยตัวละครนะคะว่าตัวละครคนนี้เป็นคนอย่างไรมี